สวัสดียามเช้าทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะ หรือหลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินณวันนี้นะคะ ก็คือสายพันธุ์นกหยิบค่ะ นกหยิบนะคะก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ที่มีการปลูกมาระยะเป็นเวลานานนะคะ ซึ่งดั้งเดิมเนี่ยก็กำเนิดก็อยู่ที่เมืองนนทบุรีนะคะ และตอนหลังเนี่ยก็ได้มีการ นำมาปลูกในเขตจังหวัดจันทบุรี ระยอง และก็ตราดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูผลนะคะ นี่นะคะก็คือ นี่ก็คือลักษณะของพันธุ์นกหยิบนะคะ หน้าตาของเขา หนามก็จะเป็นหนามถี่ๆนะ หนามละเอียด หนามแหลมค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าพันธุ์นกกระจิบกับพันธุ์นกหยิบเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นคนละสายพันธุ์ค่ะ ซึ่งเขาจะมีความแตกต่างในเรื่องของใบ ผล ลักษณะของใบค่ะว่าพันธุ์นกหยิบจะมีใบที่ขนาดใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ลักษณะของผลนะคะ ผลนกกระจิบนั้น จะเป็นผลลักษณะแค่โลหนึ่งถึงสองโลต่อผลนะคะ แต่พันธุ์นกหยิบเนี่ยจะมีขนาดน้ำหนักอยู่ สองถึงสี่ กิโลกรัมด้วยกัน และความแตกต่างอีกหนึ่งอย่างก็คือผลของนกกระจิบเนี่ยนะคะ เขาจะก้นบุ๋มนะคะ แต่สำหรับสายพันธุ์นกหยิบแล้วเขาจะก้นแหลมค่ะ หลายๆคนถ้าได้ไปซื้อนะคะ ก็บอกว่าพันธุ์นกกระจิบนะ หรือว่าพันธุ์นกหยิบให้ดูความแตกต่างที่ก้นทุเรียนนะคะ ว่ามันบุ๋มหรือไม่บุ๋มนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมากินสายพันธุ์นี้กันนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามันอร่อย อร่อยเนี่ยไม่แพ้หมอเลยนะคะ หลายคนกินไปแล้วก็ติดใจนะคะ กลับมาซื้อกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินดูแล้วก็แกะให้ดูนะคะว่าลักษณะของเนื้อเขาอะมันน่ากินขนาดไหนค่ะ
ก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปกินกันนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูการตัดทุเรียนสายพันธุ์นี้กันนะคะ สายพันธุ์นกหยิบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่การดู ว่าอ่อนแก่เนี่ยค่อนข้างจะยากนะคะ หลายคนนี่จะขอบายบายเลยนะว่าโอ้ฉันไม่เอาดีกว่า เพราะว่าลักษณะของหนามภายนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะดูยากมากๆเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ ก็เป็นต้นที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ ดูสิคะว่าต้นมันกว้างและใหญ่แค่ไหนนะคะ อันนี้ เขาก็ต้องไต่เชือกไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละกิ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างกันมากเลยค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกเคยบอกไปนะคะว่าในการตัดทุเรียนต้นสูงสูงแบบนี้นะคะ คนตัดก็จะต้องมีทักษะมีความสามารถในการปีนป่ายอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ไม่งั้นน่ะสามารถที่จะพลาดตกลงมาได้นะคะ
แตะถึงว่าวะน่ะ
โอ้ยไม่ถึงอ่ะ อ๋อ
เว้ย เวลาลงลงไงอ่ะ
<laughs> เชือกเต็มไปหมด โอ้
ก็หมาทำไงวะ เจ็บลิ้นขึ้น ไอ้หนีไปเว้ย เฮ้ย
นี่นะคะก็ตัดลงมาแล้วค่ะสำหรับพันธุ์นกหยิบค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินทุเรียนกันนะคะ
นี่นะคะก็คือลักษณะหน้าตาของเนื้อนะคะ ของพันธุ์นกหยิบนะคะ สีเขาก็จะมีสีเหลืองเข้มนะ แล้วก็เนื้อนี่ก็เยอะไม่แพ้หมอนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ สำหรับลูกนี้นะ เป็นลูกที่สุกในปิง คือชาวสวนมีสิทธิ์เลือกนะคะ เราจะไม่เลือกกินทุเรียนหล่นอยู่ละ ชอบที่จะกิน นี่ ดูเม็ด น่ากินไหม นี่ กินแล้วนะ อืม หวานมัน อร่อย มันรสชาติเนี่ยไม่ต่างไม่แพ้หมอนเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กินอ่ะ ต้องลองกินดูนะคะ นกกระจิบ จะเม็ดลีบนะ อ่า นกหยิบเนี่ยเม็ดจะไม่ค่อยลีบเท่าไหร่ เม็ดจะใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่เนื้อก็ไม่น้อยนะ กลิ่นไม่ค่อยแรงค่ะ อร่อยเลยทีเดียว เขาบอกว่ากินทุเรียนเนี่ยให้กินตอนเช้าๆนะคะ แต่ว่าต้องกินข้าวเช้าด้วยนะ แล้วก็วันหนึ่งไม่ควรที่จะกินเกินวันละสองเม็ดนะคะ เพราะว่า อ่า ทุเรียนอ่ะเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงนะคะ แล้วก็มีกำมะถัน มันจะเพิ่มความร้อนในตัวเรา เพราะตอนนี้อากาศมันร้อนมากเลยค่ะ คือกินแล้วก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะแบบว่า คือมันเพิ่มความร้อนนะทำให้เราเป็นอะร้อนใน และให้ดีก็คือถ้าเขาบอกว่ากินมังคุด เอ้ย กินทุเรียนแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยการกินมังคุดนะคะ ไปดับความร้อน เพราะมังคุดมันเย็น อันนี้หนึ่งเม็ดแล้วนะคะ สายพันธุ์นกหยิบเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่า คือบอกเลยว่าคนตัดขอยอมแพ้ เพราะว่าวันนี้ตัด พรุ่งนี้หล่นเป็นเรื่องปกติของสายพันธุ์นกหยิบเลยนะ แล้วถ้าได้ร่วงแล้วนะ คือร่วงแบบเต็มโคนอะ มีอยู่ปีที่แล้วอะ วันนี้ร่วงใช่ไหมคะ หนึ่งลูก พรุ่ง พรุ่งนี้จะตัดตอนเช้ามานี่เกลื่อนเลยนะ เจ็ดแปด ลูกเลยนะ คือมันเป็นสายพันธุ์ที่ดูยากนะคะ ลักษณะ ภายนอกของเขาเนี่ยว่ามันอ่อนหรือมันแก่ลักษณะหนามเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูยาก ฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยนะคะ ถ้าคนเขามาตัดวันนี้พรุ่งนี้จะหล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของสายพันธุ์นี้มากๆ บางคนนี่คือแบบไม่ตัดเลยนะ เพราะมันดูยากจริงๆ คือตัดไปคิดว่าแก่ก็กลายเป็นอ่อนอย่างเงี้ย ไอ้ที่ ไอ้ที่แก่ก็ไม่ได้ตัดอยู่บนต้น อยากให้ อยากให้ลองนะคะ สำหรับสายพันธุ์นี้ เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมของหลายๆคนแล้ว ในการขายขายออนไลน์อ่ะ ทางที่เนี่ยคือขายดีนะ สำหรับพันธุ์เนี้ย พันธุ์นกหยิบอ่ะ อืม เพราะมันมีความอร่อยจริงๆ อยากให้ลอง แต่นกกระจิบอ่ะ ไม่เคยลองเหมือนกันว่ามันอร่อยไหม เพื่อนๆคนไหนที่เคยลองนะ บอกมาหน่อยนะว่า ระหว่างนกกระจิบกับนกหยิบอ่ะ อันไหนมันอร่อยกว่ากัน อืม อร่อยมากๆ นี่นะคะ เขาบอกว่าวันหนึ่งห้ามกินสองเม็ด อันนี้วันนี้ครบละ สองเม็ดค่ะ <chuckles> อืม เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนะ กินเยอะจะอ้วนค่ะ แล้วอย่ากินก่อนนอนนะ ให้กินตอนช่วงกลางวันเนี่ยดีที่สุด ค่ะ สำหรับ อี พี นี้เนี่ยนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ สำหรับพันธุ์นกหยิบนะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ว่ายังไม่เคยลิ้มลองไปลิ้มลองดูนะคะ เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะ สำหรับ อี พี หน้าจะไปไหนไปดูอะไรทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ต้องกราบลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อืม